ก็พูดง่ายๆว่าตอนนี้ ทุกฝ่ายก็หันมาช่วยกันเป็นกำลังใจ น้ำปีนี้มามากนะแต่ผมว่าน้ำใจมากกว่า ที่ทุกคนก็หลั่งไหลกันเข้ามาบริจาคทั้งเงินสดบ้างข้าวสารอาหารแห้งบ้างก็ติดต่อได้ที่สำนักงานจังหวัดและติดต่อที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็จะรวบรวมนำสิ่งของทุกอย่างเนี่ย นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ
และตอนนี้สถานการณ์ถึงวันนี้เป็นไงบ้างฮะของอ่างทองเรา
ก็โดยสภาพน้ำเนี่ยดีขึ้นนะฮะดีขึ้นแต่ว่าพื้นที่เนี่ยนี่ยังเป็นน้ำขังอยู่บ้างบางส่วนต้องค่อยๆระบายออกไปเรากำลังเล็งเรื่องวันที่ 11 ถึง 15 เนี่ยฮะถ้าไม่มีน้ำมาเพิ่มหรือมวลน้ำจากทางภาคเหนือลงมาเพิ่มเนี่ย คิดว่าน่าจะบรรเทาปัญหาลงไปได้ในระดับหนึ่ง ผมเองในฐานะผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยก็ต้องขอบคุณ คนที่เสียสละร่างกายเสียสละ เวลาในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วก็อะไรที่จะสามารถช่วยได้ อย่างเบี้ยเสี่ยงภัยของ บุคลากรที่เกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยก็ยังดำเนินการอยู่อย่างเข้มข้นนะ
ตอนนี้รวมๆแล้วที่อ่างทองเราขาดหรืออยากให้ ทางผู้มีจิตศรัทธาหรือว่าใครมาบริจาคนี้ตอนนี้เดือดร้อนอะไรบ้างฮะ
เดือดร้อนที่จริงเลยฮะส้วม อยากให้มีส้วมเยอะๆ
อื
เพราะ
ม
คนที่ประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การขับถ่ายเนี่ยมีจำนวนมาก
อืมพวกเรือยานที่ขน
รวมทั้งเรือด้วยฮะยานพาหนะก็ยังขาดอยู่
อืม